ยี่สิบหก ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ ยี่สิบ ปีคลื่นยักษ์สึนามิที่ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สองแสนสามหมื่น ชีวิตใน สิบห้า ประเทศ รวมทั้งไทยเราด้วยนะครับ ส่วนความสูญเสียสูงสุดมาจากจังหวัดอาเจ ประเทศอินโดนีเซีย มาร่วมรำลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งนี้กับรายงานพิเศษของ วี โอ เอ ไทยครับ
และแม้ว่าเวลาจะผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ร่องรอยของเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังคงมีพบเห็นอยู่ในหลายจุดของจังหวัดอาเจ เช่น เรือประมงที่ถูกคลื่นยักษ์พัดมาติดอยู่บนบ้านหลังหนึ่ง ในเมืองบันดาอาเจเมืองหลวงของที่นี่นะครับ และมัสยิดรามาตุลาซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียง ห้าร้อย เมตร คือสิ่งก่อสร้างเดียวที่ไม่ได้ถูกคลื่นยักษ์ทำลายไปเหมือนกับบ้านเรือนและอาคารอื่นในแถบนั้นนะครับ และแม้จะมีการบูรณะมัสยิดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ก็มีการอุทิศมุมหนึ่งในอาคารให้แก่ความทรงจำอันโหดร้ายของหายนะครั้งนั้นด้วยนะครับ
Jadi lihat untuk anak-anak kita untuk masa depan. Ha.
ซาคาเรียเป็นชาวเมืองบาดาเจนะครับบอกกับ วี โอ เอ ว่าภาพความทรงจำนั้นคือสิ่งที่มีเอาไว้ให้คนรุ่นใหม่ เพราะเขาบอกว่าเด็กๆนั้นไม่รู้ว่าสึนามิคืออะไร เพราะพวกเขาไม่เคยต้องประสบมันนะครับ ส่วนด้านหนึ่งครับ เดลิซาฟิตรี รามาดานีคือหนึ่งในผู้ประสบเหตุภัยพิบัติครั้งนั้นที่รอดชีวิตมาได้ และมาเล่าเรื่องที่เกิดในตอนนั้นให้คนอื่นฟัง ในตอนนั้นเธอมีอายุเพียงเจ็ดขวบครับ มวลคลื่นได้พัดตัวเธอออกจากบ้านไประยะทางถึง แปด กิโลเมตร พร้อมๆกับฆ่าชีวิตสมาชิกในครอบครัวเธอไป และทำให้เธอสูญเสียขาข้างหนึ่งด้วย
Hal yang pertama sekali dari saya rasakan waktu itu pertama ketakutan. Ketakutan karena tidak hanya gelombangnya saja, tapi juga tanah-tanah
รามาดานีกล่าว ว่าในตอนนั้นนะครับ เธอรู้สึกกลัวอย่างมากครับ ไม่ได้กลัวเฉพาะตัวคลื่นยักษ์เท่านั้นนะครับ แต่กลัวแม้กระทั่งพื้นดิน ซึ่งยังไหวไม่หยุดอยู่ตลอดเวลาครับ และเมื่อเวลาผ่านไปรามาดานีก็ได้อุทิศตนเป็นรักนักรณรงค์นะครับในการเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติต่างๆครับ
Ketika bencana ya pasti ada kepanikan dari orang ya kan ya, langsung lari segala macam. Tapi dengan niat
เธอกล่าวว่าสิ่งที่เธอได้เรียนรู้คือ
ada memberitahu bahwa nanti kalau misalnya ada bencana tsunami buat titik temu ya, nanti buat ini ya, buat itu.
ว่าเมื่อใดก็ตามที่ เกิดภัยพิบัติ ขึ้น จะเกิด ภาวะตื่นตระหนกและคนก็จะวิ่งตื่นไปทั่ว แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการวางแผนเตรียมรับไว้ก่อน ซึ่งรวมถึงการจัดตั้งจุดนัดพบเพื่อการอพยพเป็นต้นครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับ บางคนก็ยังกังวลว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการลงมือใดๆมากพอเพื่อปรับปรุงระบบการเตรียมความพร้อมของที่นี่ครับ ไรฮัน ลูบิส เป็นนักรณรงค์ด้านการเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติก็ยกตัวอย่างให้ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ว่า โรงเรียนในอาเจยังไม่ได้บรรจุบทเรียนเรื่องการเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติไว้เลย แม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วก็ตามนะครับ รายงานข่าวระบุว่าหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็มีการจัดกิจกรรมบรรเทาภัยพิบัติเพื่อให้ความรู้กับประชาชนในอาเจอยู่เนืองๆนะครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญยังกังวลอยู่ว่าทั้งหมดนี้อาจจะไม่เพียงพอครับ
Uh, edukasi kebencanaan itu akan lebih sustain ketika dia di, disisipkan, diintegrasikan ke dalam kegiatan-kegiatan atau program-program
รีนาสรุญญานีอกตารีเป็น
satu kegiatan yang sendiri.
นักวิจัยจากศูนย์วิจัยการบรรเทาภัยพิบัติและสึนามิ บอกว่าการให้ความรู้ด้านการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัตินั้นจะยั่งยืนมาก ถ้ามีการบูรณาการเข้ากับกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินอยู่ ไม่ใช่เป็นการจัดงานเดียวๆโดดๆที่คนมักจะลืมไปในที่สุดนะครับ และเพื่อป้องกันการสูญเสียครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นหากเกิดเหตุภัยพิบัติรุนแรงในอนาคตหน่วยงานบริหารจัดการภัยพิบัติของอาเจก็ได้จัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการอพยพหนีภัยไว้ เช่น ป้ายบอกทางตามถนน เซฟเฮาส์ตามเส้นทางอพยพ รวมทั้งตัวเซ็นเซอร์เตือนภัยล่วงหน้า สิบ จุดที่เชื่อมต่อกับระบบไซเรนเตือนภัยสึนามิที่มีอยู่หลายจุดในอาเจครับ
Ketika sesuatu mudah-mudahan jangan terjadi, kita siap.
แฟตมีริดวานจากหน่วยงานนี้นะครับ
Minimal
บอกว่าอย่างน้อยหากเกิดขึ้นอะไรสักอย่างในอนาคตนะครับ
kita bisa betul-betul memanfaatkan golden time.
การเตรียมความพร้อมทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่บอกเป็นโอกาสทองที่ทุกฝ่ายจะได้ใช้ประโยชน์ คำว่าโอกาสทองนั้นหมายถึงช่วงเวลาระหว่างการเกิดแผ่นดินไหวและการอาจมาถึงของคลื่นสึนามิที่คนคนหนึ่งจะใช้เพื่อหลบภัยให้รอดชีวิตครับ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเมื่อปี สองพันสี่ นะครับ คนในอาเจมีเวลาราว สิบห้าถึงสามสิบ นาทีให้ถอยห่างออกจากเส้นทางของคลื่นสึนามิครับ และขณะที่เจ้าที่ของอาเจรู้สึกว่าการเตรียมความพร้อมทุกอย่างเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ ทุกฝ่ายก็ยังคงพยายามเดินหน้าทำงานให้บรรลุเป้าหมายของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยทุกคนสามารถพ้นภัยของคลื่นมรณะครั้งใหม่ในอนาคตต่อไปได้ครับ